ฟิลิปนะคะเราก็เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมต่างๆนะคะเราก็มีการแนะนำเทคโนโลยีต่างๆเข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้เรานะคะเป็นผู้นำอันดับหนึ่งตลาดเตารีดทั่วโลกและประเทศไทยนะคะ ล่าสุดนะคะเราก็เพิ่งแนะนำเทคโนโลยีเข้าสู่ตลาดที่เรียกว่า Optimum Temp นะคะถามว่าเทคโนโลยี Optimum Temp เนี่ยมันจะมาช่วยในแง่ของ ผู้บริโภคยังไงได้บ้างนะคะเราก็มีการทำความเข้าใจในแง่ของความต้องการของผู้บริโภคนะคะซึ่งผู้บริโภคก็จะกังวลมากเลยว่าในแง่ของการรีดผ้าในแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะต้องเลือกอุณหภูมิแบบไหนเพื่อไม่ทำให้ผ้าเสียนะคะแต่ด้วยเทคโนโลยี Optimum Temp เนี่ยผู้บริโภคไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะเพราะด้วย เทคโนโลยี Optimum Temp เนี่ยเขาสามารถที่จะรีดผ้าได้ทุกเนื้อผ้าโดยไม่ต้องปรับอุณหภูมิเลยนะคะแล้วก็ในแง่ของการรีดผ้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายนะคะแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการรีดผ้าไหมผ้ายีนผ้าชีฟองนะคะด้วยเทคโนโลยี Optimum Temp เนี่ยสามารถทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรีดผ้าได้อย่างง่ายๆโดยไม่ต้องกังวลว่าผ้าเสียหรือผ้าไหม้อีกต่อไปเลยค่ะ